วันนี้ผมก็จะไปเอาร้อยสิบไอทรงเชงนะครับ ผมก็จัดไปหนึ่งคันนะครับ ก็ทรงเป็นประมาณนี้นะครับ นี่อ่ะนี่อ่ะกุญแจ วัยรุ่นโครงไก่นะครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพหรือเสียงไม่เหมาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BooBouAD ครับ วันนี้ผมก็จะไปเอาร้อยสิบไอทรงเชงนะครับ ผมก็จัดไปหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นทรงสนามนะครับ ก็ตามหน้าปกนะครับ มันก็ สภาพก็ตามนั้นนะครับ ก็แฮนด์ย่นย่นแฮนด์เลยนะครับ มันเป็นร้อยสิบแบบผสมผสานนะครับร้อยสิบแบบ เอส สามผสม เอส สี่ผสม เอส ห้า นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเออ ผมก็ฝากไว้กับพี่นะครับ ก็นัดรับนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ได้ไปเอาตอนที่นัดรับนะครับ ก็เลยฝากไว้กับพี่อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ไกลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มเดินทางเลยนะครับ ไป เราไปดูกันเลย ไป
โอเคนะครับ ผมก็มาถึงแล้วนะครับทรงรถก็ประมาณนี้นะครับชี ผมก็จะเอาขึ้นกระบะเลยนะครับ แล้วเราค่อยไปดูกันที่บ้านนะครับ โอเค เอาขึ้นเอาขึ้นกระบะก่อนนะครับ
ว่ากันขึ้นถึง หืม น้ำมันน้ำมันหำหำน้ำมัน ตั้งละตั้งไว้
เสร็จนะครับก็จะกลับบ้านเลยนะครับ ไปไปชมที่บ้านครับ
โอเคนะครับผมก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ทรงเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ทรงได้ไหมครับทุกคน ก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับทรงแบบนี้ครับโอเคนะครับชิ้นแรกก็เป็นล้อนะครับเป็นล้อบันไซนะครับก็ยางก็เป็นสี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับเป็นดำหน้านะครับดำหน้าเจาะนะครับก็เป็นรูปตัวแซดนะครับ แล้วก็เจาะพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาก็เป็นโช้คนะครับโช้คก็เป็นโช้คกึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะครับก็อันนี้ก็เป็นเพาพอดนะครับข้างหน้าก็มี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เจาะนะครับ เจาะก็ไล่เบาหน่อยนะครับมือลิงก็เป็นมือลิงเดิมอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นพอดนะครับต่อมาก็อันนี้นะครับก็เป็นไฟนะครับไฟส่องเวลาขี่กลางคืนนะครับก็ตัวนี้มันไม่มีไฟหน้านะครับเวลาเปิดก็เปิดแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ
ว้าว
นี่มันก็ขึ้นเลยนะครับก็ข้างหน้ามันก็หมดแล้วนะครับข้างหน้าเป็นชุดดำนะครับต่อมาก็เป็นเบาะนะครับเบาะก็เป็นเบาะแบบบางๆครับ <laughs> ดู เบาะสังกะสีเออเบาะแต่งครับทุกคน เป็นรุ่นทรงเชงต้องเข้าใจนะครับเออมาชิ้นต่อมาก็ นี่นะครับ ท่อนะครับ บี เอส ดี ท่อโบนะครับก็เป็นท่อแบบ เออ ก็ตามสภาพแหละทุกคน ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็เป็นคอไล่ครับ นี่ก็ประมาณนี้ต่อมาก็เป็นโช้คพอสนะครับสูงเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น อ่า arm นะครับ arm ย่นนะครับ เป็น arm เจ โอ ดี นะครับ แล้วก็อันนี้มันก็แถมมาให้ด้วย ก็น่าจะแถมให้ด้วยชิ้นต่อมาก็เป็นบูทพอสนะครับ นี่ แล้วก็ข้างหลังเป็นดุมย่อนะครับ ล้อก็สี่สิบห้าครับเก้าสิบนะครับ ล้อบันไซเหมือนกันครับขายึดท่อก็เป็นขาพอสนะครับ มามาดูทางนี้ครับสเตอร์ก็เป็นสิบสี่ สามสี่เอ้ยไม่ใช่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับโซ่ก็เป็นสี่สองศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นสีแดงครับข้างหน้า ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ มามาดูใต้เบาะครับใต้เบาะก็มีแค่นี้ครับ ใต้เบาะก็เป็นอลูมิเนียมเล็กนะครับแล้วก็อ่า ที่ใส่แบตนะครับ แล้วก็ยูบ็อกมิเนียมแค่นี้นะครับ น้ำมันก็เป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับเขาไล่มาให้แล้วนะครับ ผมจะเอามาสตาร์ทในฟังเสียงแล้วก็ออกตัวให้ดูสักครั้งสองครั้งนะครับเพราะว่าน้ำมันมัน มีครึ่งถังนะครับตอนผมขนมาผม ไม่รู้ว่า มันมีน้ำมันผมก็เลยเอานอนลงมันก็เลยหก ครึ่งถังครับ ถังนี้ก็เป็นถังสองลิตรนะครับ โอเค สเต็ปเครื่องก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรือนนี้มันเป็นเรือนปาก เรือนเรือนค้อนปากนะครับ นี่เห็นไหม เออ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าแคมอะไรนะครับ ก็มันก็มีสติกเกอร์เดชยุทธยา อันนี้ก็อะไรไม่รู้ อันนี้ก็อะไร เดชยุทธยาเหมือนกัน นี่อูเถื่อน เออ ก็ประมาณนี้ มา มาดูที่เด็ด ก็นี่นะครับ คันนี้ก็ย่นแฮนด์นะครับย่นแฮนด์นะครับ นี่โคตรเท่ ทรงอย่างได้เลย เออ แล้วก็ ตัดนี่ครับ ตัดโครงด้วยนะครับ นี่ตัดโครงตรงนี้ แล้วก็ เหล็กตรงนี้ครับ นี่เหล็กตรงนี้ นี่ที่จริงมันก็จะมีเหล็กไปตรงนี้ครับ ก็มีแค่นี้นะครับคันนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ ขายนะครับคันนี้ขายสองแสนกีบนะครับเฮ้ยอยาก <laughs> โอเคผมก็เพิ่งเอามาวันแรกนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ โอเคนะครับแล้วผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับก็สเต็ปเดิมนะครับ ไม่มีที่สตาร์ทนะครับก็ที่สตาร์ทก็รูดไปแล้วนะครับก็เราก็ต้อง เราก็ต้องเอ่อกระตุกเอานะครับมา นี่นะครับเพื่อนผมก็ดืนเพื่อนผมก็ยืนดูผมก็ รีวิวเออมา มาดูกุญแจครับ <laughs> มาดูกุญแจโคตรเท่เลยเนี่ย นี่อ่ะกุญแจ วัยรุ่นโครงไก่นะครับถ้าไม่ใช่วัยรุ่นโครงไก่ก็เข้าไม่ถึงนะครับนี่วิธีการเปิดนี่นี่ดูดูดู ได้ยินเสียงปั๊มติ๊กไหมครับ มามาเดี๋ยวเปิดให้ฟังอีกที มามาฟังฟัง เออนั่นแหละ เออทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมก็จะกระตุกนะครับมันอาจจะติดยากหน่อยหนึ่งครับเพราะว่ามันเป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ มา ผมจะให้เพื่อนผมออกตัวให้ก่อนนะครับเป็นตัวเปิดนะครับคันนี้ยังไม่ ขี่แบบออกตัวแบบเต็มๆสักครั้งนะครับก็ เพิ่งเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับก็มันปั๊มติ๊กพังนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกระตุกรถแล้วก็สตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับห้าสี่ ไป หนึ่งเบ็ดมาพี่ก่อนให้ขอฟังเสียงก่อนแหม เอา
ลองลองลองเครื่องมันห่อนลองเทียมมันออกได้
เออ
เกียร์เกียร์เป็นน้ำเกียร์ไอ้บูต้องไปตั้งเกียร์
แม่น
ออกอัด เงือกหัว
อ๋อ ไฟดากรุด <laughs> ไอ้ซับสามยังโดดป่ะ ซับสามโดดป่ะวะเมื่อกี้ ซับสามโดดป่ะวะ สองป่ะ
มันเป็นเทสขึ้น
ไฟดากรุดเนาะ
ไม่ดากรุดไปแล้ว
โอเคทุกคนเสียงก็เดินเบาประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้ก็
อย่าบ่ปล่อยออก
นี่มีอันนี้ด้วย
เออ
แล้วก็
อย่าบ่ปล่อยเลย
นิดนึง
บ่
เอาล่วงเลยมา
มามาเดี๋ยวจะให้ คนนี้ขับนะครับน้องชายผมครับ
โอ้ยเสียงแม่งดูอยู่ดิ
อันนี้ ได้อยู่
เรือนเป็นน้ำเกลือปะ
<laughs> มันรู้
คือบังไง
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวมือ
โอ้โห แรงจัดแรงจัด โคตรแรงเลยทุกคน ดากสายเลยเมื่อกี้
โอ้โหแรง ไข่บัตรนี่
คันนี้ก็รถ น้องชายเหมือนกันนะครับก็อีกคันนะครับ ทรงเชงเหมือนกันนะครับ คันที่เราไปเทสนั่นแหละที่ท่อหลุด เดี๋ยวลองตัดรอบด้วย
เราไอ้นอนสเตอร์รุดปะ
<laughs> แรงเกินจนน็อตหลุดนะทุกคนดู โอเค ก็มีเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้ ก็ผมก็ผมก็จัดรถคันนี้ เป็น สมาชิกใหม่ครับก็เซอร์ไพรส์สงกรานต์นะครับก็คันนี้ก็ เป็นทรงเชงคันแรกนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านดอนขาครับบ้านผมนะครับเดี๋ยวผมจะติดสติกเกอร์วัยรุ่นบ้านดอนนี่ครับทรงก็ประมาณนี้
แม่งเกือบ
อืม
หัดมันกับเกียร์เลยแม่งมาไปไปไปไงมาไปละ
<laughs>
ไง
เกือบตัวผ่านบ่เจบ่ไป
โชดเกียร์มาเกียร์รอยซีมี่เห็นรอยซีมี่เห็น
เดี๋ยวเกือบเจ้าของข้าบ่
มันมันแรงวะ
แดงแดงรอยซีมี่เห็นถ่ายปัดดิ
เออแปลนโคตรแห้งเลย
เป็นออกเนียนวะ
แม่นแม่น
ออกเนียนวะ
เนียนเนียนแต่ว่าดากบัตรซื่อ
ก็น่าจะเป็นลูกห้าสามนะครับก็แคมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าห้าสามเต็มระบบนะครับ แต่ว่ามีไดสตาร์ทด้วยก็ขึ้นขี้สนิมผมจะออกผมผมจะเอาออกอยู่นะครับก็ไล่เบาครับ มา ผมจะติดสติกเกอร์นะครับวัยรุ่นบ้านดอนนะครับสนใจทักแชทนะก็ราคายี่สิบบาทนะครับก็ช้าหมดอดนะครับ ติดตรงไหนดีตรงนี้มา เห็นปะ มาผมจะติดตรงนี้นะครับ ผ่านี่
โดยโดยมึงนี่มึงนี่พอดี
วัยรุ่นบ้านดอนครับสนใจทักแชทนะครับแผ่นละยี่สิบบาท เราจะมาเป็นสมาชิกวัยรุ่นบ้านดอน ด้วยกันนั้นลูกรัก
เต็มตัว
ไปแล้ว นี่
โหคนงามมาในกล่อง
ชีด โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็จัดให้ดูแล้วนะครับก็ ก็สภาพได้ไหมถ้าได้ก็เม้นมาด้วยนะครับ โอเคผมไปแล้วครับสวัสดีครับ